กล้องจับความเร็วนะครับจุดนี้นะครับ
มี มีกล่องไหมกล่องหลังเหรอ
ให้ระวังด้วยนะครับ กล้องจับความเร็วนะครับ
เออ มีอะไรก็ต้องแถมให้หมดไง
อยู่ที่หน้าโรบินสันระยองนะครับ หน้าเซ็นทรัลระยองนะครับ
มันก็ต้องคุยกันนานหน่อยนะหนูชวนแบงค์ไปอยู่
ขับไม่เกินเก้าสิบนะครับ นี่นะครับ บางคันเขารู้เขาก็จะ ชะลอนะครับ ดูนะครับ
เออ
นี่นะครับ
ไม่นานหรอกเดี๋ยวไปดูเลย
ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับ
ถ้ามึงไม่รีบก็
กล้องจะอยู่บนสะพานนะครับ
เอาไว้ก่อน
นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับ นะครับ ตรงข้างรูปคนใส่เสื้อเหลืองๆนะครับ โอ้โห ต้องระวังด้วยนะครับ ใครใช้เส้นนี้นะครับ กล้องจับความเร็วนะครับ อยู่ที่ระยองนะครับ อยู่ที่ระยอง คันนี้น่าจะโดนนะครับเนี่ยคันนี้ โดนแน่นอนครับปาเจโร่คันนี้
ยกมือแล้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ